พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชากรุงพนมเปญในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวกัมพูชาตลอดเจ็ดทศวรรษที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันประเทศและประชาชนของเราทั้งสองต่างมีไมตรีจิตอันดีต่อกันมาโดยตลอดด้วยความสัมพันธ์ที่หยั่งรากลึกทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมประเทศไทยมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งที่จะแสวงหาโอกาสในการกระชับสัมพันธไมตรีกับกัมพูชาให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนการศึกษาและการสาธารณสุขให้ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีทั้งในระดับทวิภาคีและภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขและอนาคตที่รุ่งเรืองยิ่งขึ้นแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว